มี CP ด้วยทุกคน อันละ 12,000 อะ 27,000 15,000 ดอง 34,000 44,000 7,000 43,000 ราคาเป็นหมื่นเลยอะ ดูไอติมดิ ราคาเป็นหมื่นเลยอะ อันละ 12,000 นะถ้วยเนี้ย 12,000 ก็ตก 100,000 150 12,000 ก็15 บาท ประมาณ 15-17 บาท ไม่แพงเลยนะ มีหลายแบรนด์นะเหมือนบ้านเราเลยอะ อุ้ยมีอะไรอ่ะ นี่อะไรอ่ะ ไส้กรอกหมูเหรอ นี่เหมือนแฮมอ่ะ แฮม 44,000 มีไข่แยกด้วยนะ อันละหมื่นกว่า เหมือนแฮมไว้ใส่มาม่าอะไรพวกเนี้ย อุ้ยทุกคน มัน family ที่นี่มีแบบมี เหมือนจริง <laughs> ก็มันก็คือตีนไก่นะ มีตีนไก่ให้กินเล่น เบียร์ไทเกอร์ ไฮเนเก้นที่นี่ 27,000 แล้วก็มีไทเกอร์ 21,000 อันนี้อะไรอะลาลัว อะไรสักอย่าง 15,000 ดอง ไฮเนเก้นขาวกระป๋องละ 34,000 ก็เยอะอยู่นะ เบียร์นี่แหละ น้ำสีสีมีน้ำแดงวะ มีเบอร์ดี้ มีเนสคาเฟ่ คือราคาไม่แพงเลย 10-20 บาทเองอะคือพอๆกับบ้านเรา ชาเขียว cooling tea ขวดละ15 บาท อุ้ยน้ำเนี้ย 7,000 อุ้ย10 บาทเองอะ น้ำขวดละ10-20 เองอะ ถูกมาก ลูกชิ้นอะมี CP ด้วยทุกคน ไส้กรอกชีส 40,000 40,000ก็เท่าไหร่ประมาณ60 บาท มีผักผลไม้ขายเหมือนกันเลยอะ มีไข่ไก่ อุ้ยไมโลน่ากินมากเลยอะทุกคน มันกล่องแวบๆ มันดูเข้มข้นมากเลยอะ 20,000 20,000มะ กล่องละเท่าไหร่30นมเกาหลี เอาไมโลไปลองดีกว่า ต่างกันไงอ่ะอันเนี้ย อันนี้กินแล้วเล่นสเก็ตบอร์ดได้ปะ เอาดีแล้วกัน นมก็ไม่แพงนะมีนมถุงด้วยแบบถุงกระดาษแบบ ประมาณ15 บาท ประเด็นก็คือมีผลไม้ด้วยค่ะ ผลไม้กล่องละ30-40เฮ้ยอันนี้เหมือนเป็นน้ำของที่นี่เลยโยโมส โยโมสมันคือโฟโมนหรือเปล่า เดี๋ยวจะไปลองที่ห้องให้ดูนะว่ามันอร่อยเปล่า นี่มีกับปลากระป๋อง ปลากระป๋องที่นี่ก็ นี่คืออะไรกระดูกหมูกระป๋องปะ นี่คือกระดูกหมูกระป๋อง แล้วก็มีถั่วกระป๋องละประมาณ50 บาท เฮ้ย แมคคาเรลสามแม่ครัว 43,000 อันนี้ซีคาว 22,000 มีอาฮิโนโมโตะด้วยนะอุ้ย แป้ง เก๋งหง่องอะไรสักอย่าง แป้งกรอบ 7,000ซื้อแป้งกรอบดีกว่า คราวที่แล้วซื้อผงกะหรี่ที่ เวียดนาม เอ้ยไม่ใช่ มาเลอร่อยมาก นี่อะไรอ่ะ นี่เป็นน้ำอ่ะ เป็นพวกซอสปรุงอาหารอ่ะ แปลกดีอ่ะ คิดว่าถ้าไปหมักไก่ก็จะอร่อย
ขนมกรอบไม่ค่อยมีของที่นี่เลย อันนี้ของที่นี่เปล่าอ่ะ
อันนี้เป็นหนมที่นี่เลยเวียดนาม ผลิตที่เวียดนาม เดี๋ยวนี่ไข่เค็ม เอาไข่เค็มดีกว่า ไข่เค็มชีส ราคา 20,000 มีขนมแตงกวา ห่อละ 10 กว่าบาทเองอะ ถูกมากอะทุกคน เฮ้ยอันเนี้ย กิมจิ อ๋อยี่ห้อเดียวกันแต่รสกิมจิ ปลาหมึก ขนมพวกช็อกโกแลตพวกบิสกิตมันก็ไม่ค่อยมีของตัวเองนะ ก็จะเป็นนำเข้าทั้งนั้นเลยเหมือนที่เราคุ้นๆตากันพวก ดาช็อกโกแลตพวก สนิกเกอร์อะไรเงี้ยสนิกเกอร์ที่เท่าไหร่ 30,000 45 บาท อันนี้ Red Sugar ด้วย อันนี้น่ากินอะ แต่ในเขียนว่าน้ำหนักสุทธิ40 กรัม ที่บ้านเราน่าจะมี พวกไอเนี่ย อะไรอะเจลลี่ เหมือนบ้านเราเลยนะไม่ค่อยมีอะไรที่แปลกๆพวกถั่วก็จะเป็นประมาณนี้ราคาไม่แพงเลยนะคะขนมที่นี่ มันส่วนใหญ่ก็คุ้นๆตากันนะเป็นของต่างประเทศไม่ค่อยมีแบรนด์นี้แต่เรามีซื้ออันนี้มาลองไข่เค็ม จะบอกว่าอร่อยไม่อร่อย ตรงนี้ก็เป็นขนมเฮ้ยมีโอเด้งด้วยอะน่ากินมากอะ อุ๊ยมีไก่ทอดด้วยอะ อันละ40 บาท ไส้กรอก แล้วก็ซาลาเปา มันก็จะงงๆนิดนึงนะทุกคนเพราะมันใหญ่ เสร็จแล้วทุกคนได้มาแล้วนะคะ Family Mart ช็อปไปทั้งหมด 217,000 มั้ง ประมาณนี้ มันค่อนข้างงงกับค่าเงินนะ แล้วเราก็ไม่ชินกับกระดาษ ว่ามันอะไรเท่าไหร่ ของที่นี่ก็จะประมาณนี้นะทุกคน Family Mart เราเห็นร้านสะดวกซื้ออย่างเงี้ยน้อยมาก มี G25 Family Circle K เป็นของมาเลเซีย แค่นั้น แค่3ที่เท่านั้นที่เห็นนะ ร้านสะดวกซื้อนอกนั้นคิดว่าเขาอะจะมีมอไซค์ขายน้ำอะ ตามสถานที่ต่างๆอะเหมือนแบบคนทั่วไปมาขายเองอะ ขนมเขาก็ไม่ค่อยกินกันนะที่เห็นนะ ก็ ถ้าใครหาร้านสะดวกซื้อนะ มันน้อยมากจริงๆก็ อันนี้ก็เป็นช้อยนะว่าร้านสะดวกซื้อที่นี่มันมีอะไรนะ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ หลบรถก่อนนะคะ